สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูน้ำ ฝาย เพราะว่าทำเสร็จแล้วครับ ก็กำลังปิดน้ำอยู่ครับตอนนี้ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ วันนี้ไม่มีอะไรเยอะครับ วันนี้พาดูน้ำ เพราะว่าปิดน้ำเมื่อวาน ก็มีสิทธิ์ที่จะท่วมปั๊มผมได้ ปั๊มผมอยู่ตรงนี้ ผมเผาขยะอยู่ ผมก็เปิดน้ำได้เต็มที่แล้วครับรดน้ำผัก แต่เสียทีครับ น้ำเยอะไปหน่อย นี่ครับ บริเวณฝาย ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาน้ำแห้งหมดเลยครับ น้ำแห้งหมดครับ ตอนนี้ก็น้ำเยอะเต็มที่ น้ำเยอะมากครับ ตอนนี้ ก็ พื้นที่ตรงนี้จะถล่มครับ ดินเขาก็จะถล่ม เตรียมตัวที่จะถล่มแล้วครับ น้ำเยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝายกันดีกว่าว่า น้ำจะขนาดไหนแล้ว จะล้น ผ้ายางหรือยังครับ ถ้ายังไม่ล้นผ้ายางนะ ปั๊มเครื่องผมพังแน่ครับ น้ำท่วมแน่นอนครับ นี่แต่ก่อนผมก็ดักรอบอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ท่วมหมดครับ นี่ ก็ไหลผ่านตรงนี้ไปครับ เป็นบรรยากาศ ป่าชุมชน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ว่าฝายน้ำล้น ล้นหรือยังครับ พอปิดน้ำตั้งแต่เมื่อคืน ปิดฝายครับ ให้ล้นแบบธรรมชาติ ถ้ายังไม่ล้นก็ แสดงว่าน้ำต้องขึ้นอีก ถ้าขึ้นอีก ก็ น่ากลัวเหมือนกันครับ ว่าเครื่องปั๊มจะพัง น้ำจะท่วมครับ นี่คือเป็นป่าชุมชนครับหน้านี้เขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ใบร่วง เพราะว่าใบไม้เขาผลัดใบ ใบร่วง ร่มรื่นครับ อากาศตอนเช้าวันนี้ บรรยากาศเข้ามาในป่าชุมชนเย็นสบายครับ หมอกไม่ค่อยมีครับวันนี้อากาศเย็นๆ อากาศเย็นมากครับวันนี้ แต่ไม่หนาว เป็นป่าชุมชนครับลมลื่นมาก ตอนนี้ก็ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นครับก็เวลาหกโมง เช้า ก็ มองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันมืด ยังมืดครึ้มอยู่ครับ ก็เป็นบรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าฝายกันดีกว่า คิดว่ายังไม่ล้นก็คงจะขึ้นอีกประมาณสักห้าสิบเซนปั๊มผมท่วมแน่ เพราะว่าปั๊มผมก็อยู่ระดับน้ำตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบเซน นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นผมก็จะ ย้ายปั๊ม ก็จะยุ่งยากอีกครับ ก็ผมรดน้ำผักอยู่ทุกวัน คิดว่ายังไม่ล้นครับ คงจะเก็บน้ำได้อีกเยอะเลย น้ำขึ้นเยอะเลยครับ ข้างล่างน้ำก็แห้ง ก็เป็นบรรยากาศหน้าฝายครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าฝายเป็นยังไงบ้างครับล้นหรือยัง ท่วมหรือยังครับ ตอนนี้ดูหน้าฝายแล้วก็เพิ่งจะล้นครับหน่อยเดียวครับเพราะว่าฝั่งนู้น น่าจะอุดน้ำไม่ค่อยอยู่ครับก็ยังล้นอยู่ อุดน้ำไม่ค่อยอยู่ครับ แต่น้ำข้างบนน้ำเยอะเลยครับ ก็บรรยากาศหมอกเช้าๆตรงนี้น้ำแห้งเลย เพราะว่าเขาปิด ให้น้ำมันล้น ก็บริเวณนี้ก็น้ำท่วมเลย เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ก็ติดป่าชุมชนครับฝายน้ำล้น ก็สรุปแล้วปิดน้ำแล้วครับ น้ำก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวทางการเขาก็มาตรวจสอบอีกรอบหนึ่งว่าผ่านหรือเปล่า เขาคงจะเอาลงอีกหรือเปล่าหรือเปล่า หรือจะเอาขึ้นอีก เดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ